หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงถนนภายในโรงเรียน จากผิวทางจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการสนับสนุนโรงเรียนกองทุนศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ที่โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ได้ดำเนินการปรับปรุงถนนภายในโรงเรียน จากผิวทางจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นถนนลาดยางแบบแอสฟัลติกคอนกรีต ไม่มีไหล่ทาง ขนาดกว้าง 6 เมตร ระยะทาง 280 เมตร หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 พร้อมขับเคลื่อนงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนของบทบาทเชิงรุกของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับฐานราก พร้อมเดินหน้าเป็นพลังสนับสนุนการพัฒนาชนบทให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนในระยะยาว